สนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
มาถึงช่วงสีสันนะครับ บ้านเรามีสงกรานต์นะครับ แต่ว่าฝรั่งนี่เขาก็ไม่ได้สงกรานต์อะไรกับเขาด้วยครับ ก็มีสีสันเรื่องอื่นๆครับ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณสายพิมพ์รัชดานะคะจะพาไปดูการเดินบนเวทีนางแบบหรือว่าเรียกที่เรียกที่เรียกกันว่าแคทวอล์กเนี่ยนะคะเดี๋ยวดูค่ะว่ามีอะไรมาฝากกันบ้างค่ะคุณสายพิมพ์รัชดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเรื่องราวของแฟชั่นแล้วก็การเดินแบบนั้นนะคะจะไม่เหมือนที่เราเคยเห็นเห็นกันมานะคะเพราะว่านางแบบนั้นจะเป็นผู้พิการที่มาเดินแบบให้เราได้ดูกันไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะสำหรับดีไซเนอร์ท่านนี้นะคะเขาได้ใช้นางแบบที่เห็นไหมคะขาพิการเป็นขาเหล็กมาเดินเลยบางคนก็อาจจะพิการทางสายตานะคะบางคนนั่งรถเข็นมาเลยก็มี
ครับ
โดยที่ถ้าคนไหนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากๆ เขาก็จะมีนายแบบนายแบบนะคะมาเดินด้วยนี่อย่างนี้เป็นต้น
ญี่ปุ่นใช่ไหมญี่ปุ่น
ใช่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยมีนายแบบมาช่วยจูงนะคะอย่างหญิงสาวคนนี้นะคะเขาตาบอดอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแขนเห็นไหมคะนะคะก็นั่งรถเข็นมาเลยโดยที่เขาตกแต่งรถเข็นด้วยนะคะให้ดูเข้ากับธีมของชุดนี้นะคะซึ่งดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นคนนี้นี่ผมทองทองนี้นะคะเขาชื่อว่าทากาฟูมิซึรุตะนะคะโดยที่การแสดงโชว์นี้ผ่านภายใต้เสื้อผ้ายี่ห้อว่าเทนโบค่ะแล้วก็งานดีไซเนอร์ในครั้งนี้นะคะเขาใช้ชื่อคอลเลกชันว่า People's Design เพราะว่าเขาอยากจะดีไซน์เสื้อผ้าที่ให้ทุกคนสามารถใส่ได้นะคะใส่ได้ง่ายแล้วก็ดัดแปลงได้ด้วยนะคะอย่างบางตัวอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะใส่ได้ทั้งหน้าข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังด้วย
อืม
อืมแล้วก็เขาอยากจะส่งเสริมนะคะให้นางแบบที่เป็นผู้พิการนะคะได้มาเดินแบบอย่างคนนี้ค่ะเขาให้สัมภาษณ์เขาว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหนึ่งเกิดมานั้นจะได้มีโอกาสมาเดินแบบกับเขาด้วยเธอก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
อืม
ครับ
ถือว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นการส่งเสริม
ก็ อืม
นะคะไม่ใช่เพียงแต่ว่าคนแบบทั่วๆไปจะใส่เสื้อผ้าที่ดีไซเนอร์ออกแบบได้มันก็แสดงให้เห็นว่าทุกคนก็สามารถใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้เหมือนกัน
ใช่
เขาใช้ People Design น่าสนใจ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ผู้พิการเนี่ยไม่เคยบอกนะครับว่าต้องการขอสิ่งอะไรที่แตกต่าง
ค่ะ
แต่เขามองว่ามันเป็น
อืม
universal
ปกติทุกอย่างอืม
ห้องน้ำหรือว่าทางลาดหรือว่าลิฟต์อะไรพวกนี้เป็นเป็นสิ่งที่คนทั่วไปก็ใช้ได้ แต่ว่าเขาก็ใช้ได้ด้วย แต่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเขาโดยเฉพาะอย่างในหลายๆประเทศเนี่ยรถเมล์ที่จะต้องปีนบันไดขึ้นไปเนี่ยก็จะไม่มีแล้วเป็นรถเมล์ชันต่ำคนทั่วไปก็ใช้ประโยชน์ผู้พิการที่จะใช้ล้อก็สามารถที่จะขึ้นได้
ค่ะ อืม ก็คือสอดคล้องกันกับเสื้อผ้าแบบนี้คือคนปกติก็ใส่ได้
ใช่ เขาไม่ได้บอกว่าสำหรับคนพิการแต่คนปกติก็ใส่ได้คนพิการก็ใส่ได้
คนพิการก็ใส่ได้อืม
นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็คือแนวทางที่เขาอยากจะทำให้คนเห็นนะคะ
โอเคอ่ะอ่านต่อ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 
อ่ะ <laughs> วายโดนน้ำ
กลัวนะมันว่า
<laughs> น่ารักไปไหมคะ
อ่านต่ออ่านต่อ
อ้าว
อดใจไม่ได้เนี่ยผมหยิบออกมาก่อนเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิเห็นแบบว่านี่คือรอจังหวะ <laughs> แล้วใช่ไหม
<laughs>
<laughs> นี่คือแบบว่าโดนแกล้งเต็มๆนะคะ อ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิงเหรอโอ้โหมันไกล
ยิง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  อืม
โห
มากเลยนะ
โอ
แต่มัน้โดนเต็มๆเลยค่ะ
เหมือนไปเล่นเกมอะไรอยู่แล้วแบบมีตัวการ์ตูนมีอะไรแล้วมาเราสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวจบรายการก่อน
เอาเหรอ เอาเหรอ
ใจร้ายค่ะ แล้วชายก็ไม่มีเลยนะคะ ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้
มีได้ไงเอาแกล้งอ่ะ
อ่ะก็น่าจะสิคะเปียกเลย
แกล้งอ่ะ อ่ะอ่ะป่ะ
โอเคอ่ะ
อ่ะมา
ป่ะเดี๋ยวดูดูซิมีอะไร
ต่อต่อต่อ
เรื่องนี้เอาใจสองท่านเลย ต้องชอบทานผักประเภทนี้แน่ๆ
ฮะ
ผักปลอดสารพิษ
คุณอภิรักษ์ชอบมากทานตลอด
อืม
ใช่ไหมคะ
เวลาทานตลอด
อืม
อาหารที่แบบว่ามีสุขภาพดีทำให้หุ่นดีแบบนี้นะคะ
เวลาทานผักอืม
เราก็จะมาดูผักปลอดสารพิษกันนะคะ ที่ไต้หวันนั้นเขาใช้แสงไฟ
ค่ะ
แอล อี ดี ในการปลูกผักค่ะ นั่นเป็นยังไงเราไปดูกัน ที่ไต้หวันนี่นะคะ อย่างเงี้ยเขาจะทำเป็นระบบปิดนะคะ แล้วก็ปลูกผักโดยเพียงแค่คุณมีหลอดไฟ
ว้าว
แอล อี ดี นะคะ ก็จะสามารถได้ผักสวยๆ งามๆ นั้นมารับประทานแล้ว ซึ่งวิธีปลูกแบบนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศไต้หวันค่ะ ข้อดีของการปลูกผักด้วยแสงไฟ แอล อี ดี นั้นก็คือไม่จำเป็นต้องใช้เนื้อที่เยอะเลยนะคะ เพราะการปลูกนั้นจะเป็นการปลูกอยู่ในที่ร่มแบบนี้ เหมือนผักไฮโดรโปนิกส์ทั่วๆไป
อืม
โดยผู้ปลูกนั้นสามารถควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นสารอาหารและน้ำได้ ส่วนหลอดไฟ แอล อี ดี นั้นก็ใช้เพื่อทดแทนพลังงานของแสงอาทิตย์นั่นเอง เพราะแสงของมันนะคะ สามารถเทียบเท่าได้กับแสงธรรมชาติของดวงอาทิตย์ รวมถึงมีราคาประหยัดและไม่กินไฟด้วย สำหรับประเทศไต้หวันค่ะ เขาเล็งเห็นโอกาสนี้ทำให้มีการใช้หลอดไฟ แอล อี ดี
อืม
ในด้านการเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างแพร่หลายนะคะ โดยมุ่งเป้าในการเป็นผู้นำรายใหญ่ของโลกในการปลูกผักในเชิงเทคโนโลยีนั่นเองนะคะสำหรับไต้หวันก็ถือว่าได้เปรียบ อย่างเช่นได้เปรียบประเทศญี่ปุ่นนิดนึง เป็นต้นเพราะว่าไต้หวันนั้นเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมด้านระบบไฟ เพื่อใช้ให้แสงสว่างค่อนข้างที่จะล้ำหน้า
อืม ค่ะ
กว่าหลายๆประเทศ และชาวไต้หวันเองก็ได้หันมาสนใจการทำอุตสาหกรรมการปลูกผักในเชิงเทคโนโลยีมากขึ้นด้วยค่ะ
คือคือที่นั่นเนี่ยไต้หวันเขาก็จะมีโรงงานผลิตเอ่อ แอล อี ดี
อือหือ
เยอะมีโรงงานเยอะแล้วก็ที่สำคัญ แอล อี ดี เนี่ยที่ถ้าเปรียบเทียบกับแสงอาทิตย์เนี่ยมันมีความต่างอยู่เพราะว่า
ค่ะ
แอล อี ดี มันไม่ให้ความร้อน
อืมอืมอืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำการปลูกผักได้อย่างดีแล้วก็จริงๆปัจจุบันนี่เห็นไหมน่าทานเนาะเป็นผักที่มาจาก
ใช่ค่ะ สวยมากเลย
แอลอีดีน่าทานแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนก็เริ่มใช้เทคโนโลยี แอล อี ดี กันมากขึ้นเพราะว่ามีราคาถูกลงด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
ก็สามารถลองทำได้ที่บ้าน
อืม
ถ้าเกิดว่าเราศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังอีกนิดนึงนะคะอีกทีไหมคะ
โอเค
รอรออยู่ค่ะ
<laughs>
รออยู่
อยากให้คุณอภิรักษ์เล่นนะ
ค่ะคุณผู้ชม
เกรงใจเกรงใจล่ำลาก่อนล่ำลาก่อน
ลำลาก่อนนะ คุณผู้ชมคะทรายต้องขอลาไปโดนฉีดน้ำแล้วนะคะ แล้วขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในช่วงสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมมาไง
เต็มเต็ม
ผมก็ไม่เตรียมนะฮะพอดีคุณผู้หญิงข้างๆเขาเตรียมมาให้นะครับรู้สึกซื้อมายี่สิบเก้าบาทนั่นเองนี่
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด
นะฮะ
ของแท้นะ ไม่ใช่ของก๊อปของลิขสิทธิ์
อ๋อ อันนี้มิกกี้เมาส์ เอออะไรอะไรหมีหมีอะไรนะฮะ
เดี๋ยวหาว่า อะไรลิมาคูมาเนี่ยก็บอกกำลังกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในญี่ปุ่น
แล้ว อย่าเข้าหน้าเดี๋ยวปืนลั่น เดี๋ยวปืนลั่น ไม่ได้ไม่ได้ต้องส่องไปที่อื่นแล้วเวลาจับปืนนี่นิ้วต้องอยู่นอกโกร่งไกแล้วอย่าเข้าหาตัวเองต้องเช็คปืนก่อน
เหรอ อ่ะแล้วเวลาลั่นไกอะคะ
พักเดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเรื่องราวของ Focus Talk ที่น่าสนใจครับ
ค่ะ